สวัสดีครับ สวัสดีครับผม ผมตี๋ Thundersuperbike นะครับ วันนี้นะครับพี่ตีได้พาทุกท่านนะครับ มาชมคลิปรอบคันนะครับสำหรับเจ้า Lambretta นะครับ B V สองร้อย Special นะครับ ปี สองพันสิบเก้า นะครับ เลขไมล์เพียงหลักร้อยเท่านั้นครับ ต้องบอกเลยว่ารถคันนี้เป็นรถใช้มือเดียวนะครับ เจ้าของเนี่ยซื้อมาจอดจริงๆนะฮะ ซื้อมาจอดจริงๆครับ มาไปชมกันเลยครับ เลขไมล์คันนี้จะวิ่งมาเท่าไหร่ มา มา รถคันนี้ครับ เลขไมล์นะครับวิ่งมาเพียง สองร้อยสามสิบแปด กิโลเท่านั้นครับ นี่เห็นไหมครับ โอ้โห สภาพสวยจริงๆนะครับ มือเบรกมือคลัตช์เดิมๆนะครับ นี่ฮะ กระจกมองข้างเดิมสวยเลยนะครับ นี่มือเบรกไม่มีคดไม่มีงอเลยนะฮะ นี่ครับ โอ้โห ดูดิฮะ ชุดคอนโซลด้านหน้ายังสวยใส เบาะนั่งเดิมสวยนะครับ ไม่มีปาด ไม่มีขาด ไม่มีรูนะครับ นี่นะฮะ เห็นไหมครับ สวยใสจริงๆนะครับ โคมไฟหน้าเดิมสวยเช่นเดียวกัน นี่นะครับ รุ่น V สองร้อย Special นี่ครับ โอ้โห ไฟเลี้ยวคู่หน้าเป็นแบบ แอล อี ดี ครับนะมีช่องแรมแอร์ด้านหน้านะฮะ บังโคลนหน้าเดิม ยางหน้าหลังเต็มๆนะครับ เห็นไหมครับ เห็นขนยางอยู่ไหมฮะ นี่ฮะ คือ สองร้อย กิโลเมตรแท้ กระบอกโช้คล่างด้านหน้าสวยนี่ครับ ล้อหน้าหลังเดิมๆ สวยๆ ไม่มี ไม่มีรอย ไม่มีตำหนิเลยครับคันนี้ครับ นี่ครับ ไล่เลยฮะ ไม่มีตำหนิเลยครับ นี่ครับ ไม่มีตำหนิเลยนะครับ เห็นไหมฮะ นี่ครับ ดูตัวเครื่องนะครับ โอ้โห นี่ฮะ สวยใสจริงๆ เหมือนใหม่นะครับ เหมือนใหม่เลยครับคันนี้ คันนี้ยังเป็นท่อเดิมอยู่นะครับ อ่ะ มาฟังเสียงท่อกันเลย โอ้โห นี่ นะฮะ ก็สไตล์ท่อเดิมนะครับ ก็นุ่มๆเงียบๆนะครับ นี่ฮะ ยางด้านหลังก็เต็มๆครับ นี่คือ สองร้อย กิโลเมตรแท้แน่นอนนะครับ ให้เห็นกันเลยว่านี่คือ สองร้อย กิโลเมตรแท้ สภาพสวยใสเหมือนใหม่ บั้นท้ายเดิมสวยนะครับ นี่ฮะ ศูนย์ตรงแน่นอนครับ ไม่มีบิดเบี้ยวเลย นี่ ไฟท้ายเป็นแบบ แอล อี ดี โอ้โห สวยงามมากนะครับ มีโลโก้ Lambretta อยู่ด้านในตรงกลาง โอ้ ดีไซน์ล้ำจริงๆนะครับ แข้งเครื่องฝั่งซ้ายนะครับ ไม่มีรอยนะครับ เห็นไหมครับท่านผู้ชม ไม่มีรอยนะฮะ นี่จานเบรกด้านหลังครับ จานเบรกด้านหลังเต็มๆเลยครับ นี่ฮะ โอ้โห เป็นไงบ้างเพื่อนๆ สวยใสเหมือนใหม่ สวยใสเหมือนใหม่จริงๆ จานเบรกด้านหน้านะครับ เต็มๆนะครับ มาพร้อมกับระบบเบรก เอ บี เอส นะครับ กระบอกโช้คล่างด้านหน้าสวยนะฮะ รถคันนี้พี่ตีให้ไปเลยสภาพนี้นะครับ อยู่ที่ เก้าสิบห้าเปอร์เซ็นต์ นะครับ แล้วก็ที่สำคัญรายละเอียดตัวรถนะครับ ก็ราคารถก็อยู่ที่ด้านล่างนี้แล้วนะฮะ แล้วก็สำหรับท่านที่สนใจนะครับ คันนี้พี่ตีขอขายเป็นเงินสดเท่านั้นนะครับ ก็ราคาต่อรองได้ครับ ยังไงก็แอดไลน์มาคุยกันได้นะครับ สุดท้ายนี้สำหรับท่านใดนะครับที่ชอบคลิปนี้นะฮะ พี่ตีขอฝากทุกท่านนะครับ เข้าไปกดติดตาม ฝากกด subscribe กับช่อง Channel Thunderbike ของเราด้วย ขอบพระคุณมากนะครับผม สวัสดีครับ